สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยในหมู่วัยรุ่นนะครับแล้วก็นักเที่ยวมีการใช้สารเสพติดอย่างมากมายแพร่หลายนะครับแล้วบางทีผู้ใหญ่อย่างเรานะครับก็จะตามไม่ทันว่ามันคือยาอะไรกันแน่นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับยาตัวหนึ่ง ชื่อว่ายาเคหรือ Ketamine ผมคิดว่าหลายคนเคยได้ยินแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้าง ดังนั้นวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับและก่อนผมจะเล่าให้ฟังนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่ผมทำเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาหลายคลิปเนี่ยนะครับก็มักจะมีคนที่เขาเป็นขี้ยาติดยามาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆว่าตัวเขาเองใช้แล้วไม่เห็นจะเป็นอะไรนะครับใช้แล้วร่างกายก็ปกติดีไม่เห็นจะเกิดผลเสียแต่อย่างใด ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพวกเนี้ยเป็นคนขี้ขลาดไม่แน่จริงปากเก่งอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่กล้าเลิกก็เลยต้องหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองและที่สำคัญนะครับที่บอกว่าตัวเองไม่มีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่2อย่างครับอย่างแรกเกิดผลข้างเคียงไปแล้วแต่คุณไม่รู้ตัวนะครับอย่างที่2ก็คือมันเกิดผลข้างเคียงแต่คุณเลือกที่จะไม่สนใจมันเพราะว่าอยากจะใช้ต่อก็เลยต้องออกมาพูดแบบว่ามันเป็นสิ่งที่คุณใช้แล้วไม่เกิดปัญหานะครับแล้วบอกว่าผมเนี่ยกลัวไปเองหมอเนี่ยกลัวไปเองไม่เคยใช้ซะหน่อยแล้วจะมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไง แต่ผมบอกคุณเลยครับพวกคุณน่ะเป็นคนขี้ขลาด ไม่ได้เรื่องหรอกครับสู้ผมก็ไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณแน่จริงคุณก็เลิกมันให้ได้สินะครับโอเค งั้นเดี๋ยวจะเข้าเรื่องให้ฟังเลยนะครับว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับยา Ketamine มันเป็นยังไงบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ยาเคหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Ketamine นะครับมันผลิตมานานแล้วล่ะครับเพื่อที่จะใช้เป็นยาลดความเจ็บปวดแล้วก็เป็นยานำสลบนะครับ มันถูกผลิตมาทดแทนยาอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเฟนไซคลิดีน หรือชื่อย่อคือ PCP ซึ่งย่อมาจากตัวเต็มว่า Phenyl Cyclohexyl Piperidine นะครับยาตัวนี้เนี่ยมันมีมาก่อนยาเคเพราะว่ามันใช้ในการนำสลบลดความเจ็บปวดได้แต่มันมีผลเสียร้ายแรงก็คือมันทำให้คนไข้เนี่ยบ้าคลั่งนะครับจะทำร้ายคนนั้นคนนี้นะครับเวลาที่ยามันออกฤทธิ์ผิดปกติเกินไปนะครับเราเรียกภาวะบ้าคลั่งเนี่ยว่า belligerent นะครับซึ่งที่อเมริกาเนี่ยมีคนเอามาใช้เป็นยาเสพติดแบบผิดเยอะมากเลยนะครับเราจะเรียกเป็นชื่อว่า angel dust นะครับหรือฝุ่นนางฟ้าคนพวกนี้เวลามาถึงห้องฉุกเฉินจะแบบมีพลังเยอะมากบ้ามากนะครับจะต่อยจะขว้างของจะมีเรื่องกับเขาไปทั่วก็ต้องอาศัยรปภ.ของอเมริกานะครับซึ่งตัวใหญ่เริ่มเทิม 4-5 คนมาช่วยกันจับนะครับเนี่ยคือฤทธิ์ของเฟนไซคลิดีนนะครับคนเขาเห็นว่ามันมีปัญหาแบบนี้ก็เลยคิดค้นยาตัวใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ Ketamine เพื่อมาทำหน้าที่ในการลดความเจ็บปวดแล้วก็นำสลบ แต่ไม่ได้เกิดผลข้างเคียงรุนแรงขนาดนั้นนะครับ ยา Ketamine เนี่ยมันเข้าไปทำอะไรในร่างกายนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ายา Ketamine มันสามารถเข้าไปละลายในไขมันได้ดีและไขมันที่เยอะๆของเรานั่นก็คือ สมองของเรานั่นเองนะครับ มันจะไปออกฤทธิ์บริเวณนั้น โดยสิ่งที่มันทำก็คือมันจะไปต่อต้านยับยั้งตัวรับตัวหนึ่งชื่อว่า NMDA นะครับ N-methyl D-aspartate นะครับ ตัวรับตัวนี้เนี่ยโดยปกตินะครับ มันจะจับกับสารตัวหนึ่งชื่อว่ากลูตาเมตทำให้เกิดการกระตุ้นของประสาท แล้วยาเคเนี่ยมันจะไปแย่งจับกับตรงนี้ครับทำให้ไม่เกิดการกระตุ้นของประสาท และพอเป็นแบบนั้นนะครับ มันจะทำให้เราลดความเจ็บปวดนะครับ เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า dissociation หมายความว่า ร่างกายกับความรู้สึกมันแยกออกจากกัน เหมือนวิญญาณเราออกจากร่างอะเราเหมือนเราโดนมีดกรีดอยู่ เราไม่รู้สึก เราสบาย เราเคลิบเคลิ้มนะ ยาเคจะทำให้เรารู้สึกแบบนั้น จะล่องลอยบางคนก็จะหลอนขึ้นมานะครับ และไม่เพียงแค่นั้นครับ มันยังไปทำให้สารโดปามีนกับเซโรโทนินเพิ่มขึ้นในสมองของเรานะครับทำให้เรารู้สึกมีอารมณ์ดี และการเพิ่มโดปามีนมันก็จะทำให้เราติด และถ้าเพิ่มโดปามีนมากๆ มันจะทำให้เราหลอนครับ จะเห็นภาพหลอนนะ แต่ก็ไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีหน้าที่ไปเพิ่มตัวหนึ่งก็คือตัว BDNF นะครับ Brain Derived Neurotrophic Factor และไปเพิ่มการทำงานของ mTOR นะครับ Mammalian Target of Rapamycin นะครับ ซึ่งตัวนี้บางคนอาจจะเคยได้ยิน เวลาที่เราให้ยาเข้าไปยับยั้งนะฮะ ก็จะเป็นยาชื่อว่าไซโรไลมัสนะครับ หรือ Rapamycin นั่นเองนะครับแต่วันนี้เราไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าใครยังจำตรงนั้นได้ ผมเคยพูดไปในเรื่องของการย้อนวัยแบบที่เราจะยับยั้ง mTOR นะครับ แต่เป็นสิ่งที่ไม่คุ้ม เพราะว่าการใช้ยาในกลุ่มยับยั้ง mTOR มันจะไปกดภูมิต้านทานของร่างกายเรา แล้วก็เกิดผลเสียต่างๆ ตามมามากมายนะครับ นี่คือสิ่งที่ยาเคเนี่ยมันทำที่สมองของเรานะครับ และนอกเหนือจากนั้นมันยังสามารถไปบล็อกตัวหนึ่งก็คือ mu opioid receptor นะครับ ซึ่งพอมันไปจับกับตัว mu opioid receptor เนี่ยมันจะลดความเจ็บปวดในร่างกายได้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่มันไปยุ่งกับสมองของเรานะ และเราใช้ในทางการแพทย์เพื่อข้อ1นะครับ ลดความเจ็บปวด เช่น สมมุติว่าคุณมาด้วยข้อสะโพกมันหลุดออกมาด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างมันเจ็บมากเลย การที่จะดึงข้อสะโพกให้มันเข้าที่ได้เนี่ย ถ้าคุณยังเจ็บคุณก็จะเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ แล้วคุณก็จะไม่สามารถดึงมาได้ ดังนั้นจึงมีการให้ยาลดความเจ็บปวด ให้ยาเคเนี่ยเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่เจ็บปวดนะครับจำความเจ็บปวดไม่ได้ รู้สึกตัวเนี่ยแยกออกจากความเจ็บปวดนะครับ ดังนั้นก็จะสามารถที่จะดึงข้อเข้าที่ได้นะครับ อันนี้ก็จะใช้อันหนึ่ง อีกอันนึงก็จะใช้ในการผ่าตัดนำสลบนะครับ ใช้เสริมไปกับยาตัวอื่น หรือที่ผมใช้ใน ICU เนี่ยก็จะมีคนไข้บางคนที่เราจำเป็นจะต้องให้ยาเพื่อที่จะให้เขา สลบนะครับ หรือไม่มีความเจ็บปวดแต่อย่างใดเวลาใส่ท่อช่วยหายใจหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ยา Ketamine แล้วเราจะใช้ในคนที่เขามีภาวะความดันต่ำนะครับ เพราะว่ายาตัวอื่นที่ทำให้เขานอนหลับหรือสลบเนี่ยมันมักจะกดความดันได้ แต่ยา Ketamine เนี่ยตรงกันข้าม มันจะไม่กดความดันแต่มันจะเพิ่มความดัน และเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราใช้ในทางการแพทย์ และมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เริ่มมีการใช้เพิ่มมากขึ้นก็คือการใช้ Ketamine ในการรักษาโรคซึมเศร้าซึ่งดื้อยานะครับก็จะมีวิธี2แบบแบบแรกก็คือการฉีด Ketamine เข้าเส้นเลือดดำนะครับภายใต้การดูแลของจิตแพทย์อย่างใกล้ชิด และแบบที่2ก็คือจะเป็นยา Ketamine ชนิดที่ใช้ สูดเข้าไปในจมูกเราจะเรียกว่าเอส Ketamine นะครับมีแบบนี้เท่านั้นที่ใช้ในทางการแพทย์แต่ต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะครับถ้าคุณไปใช้ของตัวเองปุ๊บเนี่ยไม่ดีทั้งนั้นบางคนอาจจะบอกว่านี่เห็นไหมในทางการแพทย์เนี่ยเขาใช้เพื่อระงับความเจ็บปวดใช้เพื่อแก้ไขโรคซึมเศร้าฉันเอามาใช้เองเนี่ยก็นี่ไงอารมณ์ถึงดีไม่เห็นมีปัญหาเลยหมอก็ยังใช้และฉันก็ใช้ได้เหมือนหมอนั่นแหละ ก็ต้องบอกนะครับว่าพวกนี้เนี่ยมันใช้ไม่ถูกต้องแล้วก็จะเกิดผลเสพติดระยะยาวแล้วก่อให้เกิดโรคได้นะครับนี่คือสิ่งที่ใช้ในทางการแพทย์ แต่ถ้าพวกที่เขาใช้เสพติดเขาทำยังไงนะครับก็จะมีตั้งแต่ยาเคที่ ทำมาเป็นผงสีขาวแล้วคุณก็สูดเข้าไปทางจมูกตรงๆนะครับ อาจจะมีบางคนเคยได้ยินในรูปของเคนมผงนะลักษณะมันจะเป็นผงสีขาวๆเหมือนนมผงนั่นแหละแต่ว่าเขามักจะมีการไปผสมกับอย่างอื่นที่ทำให้มันมีความไฮความเมาได้ง่ายขึ้นเช่นผสมกับเฮโรอีนผสมกับยาอีผสมยาไอซ์หรืออะไรพวกนี้แล้วเอาไปใช้นี่คือเคนมผง อีกรูปแบบหนึ่งที่มีใช้กันก็คือ ลูกอมตี้ หรือลูกอมปาร์ตี้นั่นเองอีกภาษาหนึ่งก็จะเรียกว่าลูกอมเมานะครับก็จะมีการผสมยาเคเข้ากับยาอื่นๆเช่นยาทรามาดอลซึ่งเราเคยพูดไปแล้วนะครับยากลุ่มเบนโซไดซีปีนนะครับเช่นฟลูไนตราซีแปมหรือไนตราซีแปมพวกนี้ก็จะผสมเป็นเม็ดหนึ่งก็คือสรุปแล้วในนั้นจะมียาหลายตัวมากคุณกินเข้าไปแล้วก็จะได้ยาหลากหลายชนิดส่งผลต่อระบบประสาทเยอะแยะไปหมดนะครับและก็แน่นอนครับคนที่ใช้ยาพวกนี้ไม่ได้ใช้ยาพวกนี้เดี่ยวๆนะครับยังมีอย่างอื่นอีกเช่น ดื่มเหล้าแอลกอฮอล์นะครับหรือบางคนเอายาเคพวกนี้ใส่เข้าไปกับกัญชาหรือบุหรี่แล้วก็สูบเข้าไปอีกนะ นี่ก็จะได้ปัญหาเข้าไปหลายอย่างเลยทีเดียว ทีนี้ถามว่ายาเคพวกนี้ ใช้นานๆแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ ประการแรกที่จะเกิดปัญหานะคือเรื่องของสมองก่อนเลยนะครับ มันจะหลอนครับ อาจจะหลอนกลัวว่าใครจะมาทำร้ายมีคนวิ่งไล่นะครับ การแสดงอารมณ์เนี่ยจะหายไปบางคนเนี่ย ใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ย จะเหมือนกับ ไม่แสดงอารมณ์จะเฉยเมย ไม่รู้เรื่องนะครับความคิดความอ่านก็ไม่ดีความจำก็ไม่ได้พูดก็ช้าๆพูดก็ติดติดขัดๆนะครับและพวกเนี้ย ถ้าคุณใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วคุณเลิกนะครับมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมมันไม่หาย สมองคุณเสียแล้วเสียถาวรก็มีนะครับแล้วเราบอกไม่ได้ด้วยนะครับว่าสมองของเราจะเกิดภาวะที่เสียถาวรเมื่อไหร่ บอกไม่ได้นะครับว่าเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ย บางคนที่ใช้มานานๆแล้วหยุดปุ๊บเนี่ย อาจจะโชคดีกลับมาเป็นแบบเดิมได้ แต่บางคนก็ไม่กลับมาเป็นแบบเดิมอีกตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ คุณจะเป็นคนที่คิดช้าจำอะไรไม่ได้ สมาธิก็ไม่มีนะครับ พูดก็ไม่ค่อยต่อเนื่องนะฮะ บวกเลขในหัวก็บวกไม่ได้ โดนเขาหลอกอยู่เรื่อยๆนะครับ จำเรื่องใหม่ก็จำไม่ได้ ความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มี การแสดงอารมณ์ก็ไม่ได้ ทำหน้าเป็นคนเฉยเมยทื่อๆ เหมือนกับเป็นซอมบี้อย่างนั้นนะฮะ นี่คือผลต่อสมองนะครับ ที่เจอได้ อีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของความดันโลหิตครับ ยาเคเนี่ยหรือ Ketamine มันจะเป็นยาที่เพิ่มความดันโลหิตของเรา เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ และถ้าเกิดคุณเสพเข้าไปมากๆ ความดันสูงมากๆ บางคนก็เส้นเลือดในสมองแตกตายไปเลยนะครับ และบางคนใจสั่นมากๆ จากการที่ Ketamine ไปกระตุ้นหัวใจมากๆ เป็นไงครับ หัวใจเต้นผิดปกติก็ตายไปเลยได้เหมือนกัน ส่วนใครจะตายช้าตายเร็วเนี่ยบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้และเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะนี่เกิดจากการที่ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะ ยา Ketamine ยังมีฤทธิ์ในการกดภูมิต้านทานครับ คนพวกนี้ก็จะป่วยง่าย บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นจะป่วยเลยใช้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นไรหมอคิดไปเองหรือเปล่าหมอไม่ใช่คนใช้จะมารู้ดีไปกว่าพวกเราได้ยังไงนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า มันทำลายร่างกายคุณไปแล้วครับ และยา Ketamine เนี่ยมันไปทำให้เซลล์เซลล์หนึ่งทำงานไม่ค่อยดีนั่นก็คือ NK cell หรือ natural killer cell เซลล์ตัวนี้มีหน้าที่ในการกำจัดพวกเชื้อต่างๆที่เข้ามาในร่างกาย เซลล์ซึ่งมีการติดไวรัสเซลล์ซึ่งเป็นมะเร็งก็ต้องอาศัยตัว NK cell ในการกำจัดนะครับ ถ้าคุณใช้เป็นเวลานานๆ NK cell ทำงานไม่ได้ โรคต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวมันก็จะผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เคยมีเคสบางคนที่ใช้ยาเคไปเรื่อยๆแล้วเกิดเป็นงูสวัดขึ้นมาแล้วมันไม่ยอมหายด้วยนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เริ่มเดี๋ยวก็งูสวัดขึ้นสลับกันไปอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็ต้องเจอว่าอ๋อเขาใช้ยาเคก็ต้องไปหยุดมันถึงจะหายไปนะครับ ไม่งั้นก็ไม่หายตลอดชีวิตนี่แหละ เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ยา Ketamine ยังทำให้เกิดปัญหาเรื่องของตับอักเสบได้นะครับ บางคนตับอักเสบแล้วก็จะเป็นตับอักเสบเรื้อรังแล้วไม่หายเลยถึงแม้ว่าคุณจะหยุดยาไปแล้วก็ตามนะครับ ยา Ketamine เนี่ย ต้องบอกว่าเวลาที่มันทำให้ตับอักเสบเนี่ยนะครับ ตอนแรกคุณไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นเลย คุณจะเหมือนปกติเลยนะครับ มันจะมีอาการก็ต่อเมื่อมันเป็นหนักแล้วเท่านั้น เช่น มีการคลื่นไส้อาเจียน ปวดจุกท้องด้านขวานะครับ แล้วตอนนั้นไปตรวจก็จะเจอว่าอู้ตับมันอักเสบไปเยอะและมีน้ำดีคั่งในร่างกาย ไอ้พวกนี้นั่นแหละ ถ้าโชคดีนะ หยุดยาก็หาย แต่ถ้าโชคร้ายหยุดยาไปมันก็ไม่หายครับ นะฮะอันนี้เราพูดถึงเรื่องของสมอง เรื่องของหัวใจ เรื่องของตับนะ เรื่องของภูมิต้านทานไปแล้ว มีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าหมอหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เราพูดมาถึงตรงนี้นะครับ หมอหลายคนรับรองได้เลยว่าไม่รู้ตรงนี้แน่ๆ เกี่ยวข้องกับยาเค นั่นก็คือยาเคสามารถทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า ulcerative cystitis นะครับ คือในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันจะเป็นแผลเต็มไปหมดเลย นะครับ และปล่อยเป็นนานๆบางที่ก็จะกลายไปเป็นพังผืดอยู่ในกระเพาะนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย วิธีรักษานะครับ คือต้องหยุดยา แล้วก็รอเวลาเท่านั้นว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ อาการของคนที่เป็นภาวะนี้นะฮะ มันก็จะมีอาการปัสสาวะแสบ ขัด ปวดหน่วงท้องน้อย ที่ทำยังไงมันก็ไม่หาย ไปหาหมอที่ไหนเนี่ยก็บอกเลยครับว่าไม่มีทาง หรือโอกาสน้อยมากที่หมอเขาจะรู้จักภาวะ ulcerative cystitis จาก ยาเค นะครับ ไม่มีคนไหนรู้จักเรื่องนี้แน่ๆ ดังนั้นเวลาคุณไปหาหมอไม่ว่าจะหมอทางเดินปัสสาวะ หมอโรคเพศสัมพันธ์อะไรเขาก็จะบอกว่าคุณอาจจะเป็นนิ่ว ในกระเพาะปัสสาวะก็ได้มั้ง นิ่วในอะไรพวกนี้คุณกินน้ำก็เยอะๆแล้วกันนะครับ หรือบางคนก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองไปมีเพศสัมพันธ์กับใครแล้วก็ไปติดโรคมาหรือเปล่า ก็ไปหาเภสัชขอยาที่เอามาใช้ในการรักษาโรคหนองในแท้หนองในเทียมหรือโรคอะไรก็แล้วแต่กินยาไม่เห็นมันหายเลย ทำยังไงก็ไม่หาย นั่นแหละครับอาจจะเป็นโรค กระเพาะปัสสาวะอักเสบจากยาเคตามีนก็ได้ และต่อให้คุณไปหาใครนะครับ ถ้าเป็นหมอที่ไม่รู้จักซึ่งผมบอกก่อนเลยนะ หมอที่รู้จักโรคนี้มีน้อยมากๆ มีน้อยมาก คุณไปถามหมอหลายคนเลย ไม่รู้จักภาวะนี้หรอก ดังนั้นโอกาสที่คุณจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องเนี่ย มันแทบไม่มีเลยครับนะฮะ และถ้าเกิดคุณวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหยุดยาเคตามีนไป แล้วก็รอเวลาครับ หมอเขาอาจจะให้ยาที่มันลดการบีบเกร็งของกล้ามเนื้อในกระเพาะปัสสาวะเพื่อลดอาการปวดก็ได้นะครับ แต่มันก็ทำได้แค่นั้นครับ บางคนถ้ามันเป็นมากแล้วเป็นแผลเต็มกระเพาะไปหมดเนี่ย ถ้าโชคร้ายจริงๆนะ คุณต้องตัดกระเพาะปัสสาวะทิ้ง <laughs> ตัดกระเพาะปัสสาวะทิ้งเลย แล้วคุณจะฉี่ยังไงฮะ ทำท่อปัสสาวะเทียม ให้ออกมาปัสสาวะ ตรงด้านหน้าท้องเนี่ย อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ และบางคนโชคร้ายกว่านั้น คือ ไอ้กระเพาะปัสสาวะที่มันอักเสบมากๆเนี่ย มันทำให้ปัสสาวะท้นกลับเข้าไปที่ไตครับ เป็นไรครับ ปัสสาวะท้นไปที่ไต ไตวายครับ ไตวาย แล้วรักษาได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ นั่นคือสายเกินไปแล้ว ดังนั้นนี่แหละ คือผลข้างเคียงของการใช้ยาเคตามีนเป็นเวลานาน นะครับ นานแค่ไหนยิ่งนานก็ยิ่งเกิดปัญหา บางคนไม่เกิดปัญหาตอนนี้ มันก็เกิดปัญหาในอนาคตได้ บางคนรู้สึกว่าไม่มีปัญหา แต่มันมีปัญหาไปแล้วก็ได้ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณมีปัญหา คุณลองหยุดมันสิ ลองหยุดมันสิ ดูซิว่าคุณมีอาการปกติไหมนะครับ ลองให้เพื่อนของคุณดูก็ได้ว่า หลังจากคุณหยุดยาไปแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ถ้าเกิดคุณ ล่องลอยเฉยเหมือนเป็นซอมบี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หลอนขึ้นมาเห็นผีเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ มีความสัมพันธ์กับใครก็ไม่ได้ คุยกับใครก็ไม่ได้ นั่นแหละครับปัญหา นะครับว่าคุณติดมันไปแล้ว และยังไม่พอครับ ยา Ketamine เนี่ยยังทำให้ความต้องการทางเพศเนี่ยลดลง แล้วที่สำคัญครับบางคนไม่ใช่แค่ความต้องการทางเพศนะครับแต่สมรรถภาพทางเพศลดลงด้วย และผมมั่นใจเลยนะครับคนที่ใช้ยาเคเนี่ยก็มักจะไม่ได้ใช้ยาเคตัวเดียวครับ ก็จะต้องมีการไปใช้ยาตัวอื่นเช่นอาจจะใช้ทรามาดอลใช้ยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนนะครับB5 หรืออะไรพวกนี้หลากหลายชนิด นะ หรือโปรโคดิลโปรเมทาซีนอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะหรือบางคนก็ใช้ตัวโคเดอีนนี่เหมือนกันนะครับใช้หลายๆอย่างปนกันก็จะมั่วไปหมดสุดท้ายเนี่ยร่างกายก็จะมีปัญหาแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายระยะยาวได้โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวด้วยและต่อให้คุณรู้ตัวคุณหยุดไปมันก็ไม่กลับมาเป็นปกติอีกแล้วเพราะว่าคุณใช้ไปนานแล้วโดยที่มีข้ออ้างต่างๆนานาว่าใช้แล้วมันไม่มีปัญหาแล้วก็มักจะมาคอมเมนต์ในช่องผมเดี๋ยวผมมั่นใจเลยว่าผมพูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพวกเกรียนเนี่ยที่เป็นขี้ยาทั้งหลายแหล่นะครับ ก็คงจะมาคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะฮะเพราะว่าคุณเป็นคนขี้ขลาดนั่นเองไม่ใช่แค่ขี้ยาอย่างเดียวขี้ขลาดด้วยขี้ขลาดตาขาวป๊อต ไม่ได้เรื่องชีวิตนี้ก็ไม่มีอะไรดีแล้วคุณก็ไม่ยอมเลิกซะด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่เป็นคนที่แน่จริงกล้าหาญกล้ายอมรับว่าตัวเองเนี่ย มีอาการติดยาและต้องการจะเลิกยาจริงๆนะอันเนี้ยผมต้องขอชมเชยว่าคุณแน่จริงๆนะครับแล้วการเลิกยาเคไม่ใช่ของง่าย ผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องปรึกษาทางด้านจิตแพทย์เสมอเพราะว่าหลังจากที่คุณหยุดยาเคกระทันหันเนี่ย หลายคนนะครับมีภาวะซึมเศร้า มีภาวะหลอนจิตตกได้ นะครับบางคนอาจจะนอนหลับมากไปบางคนอาจจะนอนไม่หลับเลยนะครับบางคนอาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาเยอะแยะดังนั้นเนี่ยมันจะแก้ด้วยตัวเองลำบากมากดังนั้นควรจะปรึกษาจิตแพทย์เสมอแต่สิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวเองนั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับการหลีกเลี่ยงคนที่เขาใช้ยาพวกนี้เพื่อคุณจะได้ไม่กลับไปใช้มันอีกนะครับการเอาอุปกรณ์ที่คุณใช้เสพทั้งหมดทิ้งไปให้หมดเลยแล้วก็เบอร์คนไหนที่เป็นเอเย่นให้คุณเนี่ยคุณตัดทิ้งไปให้หมดจะได้ไม่มีใครติดต่อมาแล้วก็เสนอว่าเอ้ยตอนนี้มียาราคาถูกมานะคุณจะใช้หรือเปล่าตัดออกไปให้หมดเที่ยวกลางคืนเนี่ยไม่ต้องไปเลยครับเพราะว่านั่นคือแหล่งที่คุณจะไปติดมันมาได้นั่นแหละนะฮะ งั้นวันนี้ผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมเล่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะได้ตามทันว่าเอ้ยเคนมผงคืออะไรลูกอมเมาคืออะไรลูกอมตี้คืออะไรนะครับยาเคมันไปทำอะไรกับสมองของเราได้บ้างและเราจะแก้ไขมันได้ยังไงก็ต้องรีบๆในการไปหยุดการใช้ของมันซะก่อนบางคนอาจจะเป็นผลข้างเคียงระยะแบบต้นๆซึ่งคุณแก้ไขมันได้แต่บางคนถ้าแก้ไม่ทันมันก็จะเป็นผลข้างเคียงระยะยาวซึ่งไม่มีทางหายนะผมบอกไว้ก่อนไม่ว่าคุณจะไปหาหมอคนไหนมันก็แก้ไม่ได้ครับ และอย่าลืมเรื่องของ Ulcerative cystitis หรือเรียกว่า Ketamine bladder syndrome เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับแก้ยากมากนะครับบางคนโชคดีหายได้บางคนโชคร้ายก็ไม่หายนะครับโอเควันนี้ผมก็ขอเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะครับถ้าใครกำลังเลิกอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทำได้สำเร็จนะครับคุณแน่มากที่ทำได้นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ